สวัสดีครับ ผมเป้วีออสมือ2คัดรถสวยมาให้อีกหนึ่งคันคันนี้รายละเอียดนะครับ เห็นเด่นชัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม็กที่ลายใบพัดสีรมดำแบบนี้ และมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ บอกเลยว่ามีแค่ 2 ตัวเท่านั้น ไม่ตัว Mid ก็ตัว High นะครับ มันต่างกันตรงไหน มันน่าใช้แค่ไหนนะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าคุณจะได้รถสวยๆไปใช้แน่นอน เพราะผมจะคัดนะครับ คัดแต่รถสวยแบบนี้นะครับ จะสัญญาลูกค้าเลยว่าคัดแต่รถสวย vios แจ่มๆ เครื่องดีๆ สีเดิมๆ โครงสร้างเดิมมาให้ลูกค้านะครับ ได้ใช้กันเลยนะครับ คันนี้บอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นรถปี 19 นะครับ ไมล์แสนนิดๆ และบอกเลยว่า สีเดิมทั้งคันน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ คัดมาให้แล้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นตัวรองท็อปแน่นอนตัวนี้นะครับ ตัวรองท็อปตัว Mid นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเดิมๆใสๆพร้อมไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยบอกเลยว่า เอกลักษณ์โดดเด่นแน่นอนแบบนี้คือตัว Mid และกันชนหน้าจะเป็น เรียกว่ามีไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทานะ ไม่ใช่เทาดำด้านนะ เป็นเทาเมทัลลิกนะครับ แบบนี้คือตัว Mid แน่นอน และปี 19 เนี่ยผ่อนแค่นะครับ คันนี้นะครับค่าตัวของเขา 369,000 ผ่อนเท่าไหร่นะครับ ผ่อนอยู่ 6,300 บาท รายได้ 14,000 15,000 ออกได้เลยคนเดียวฟรีดาวน์ได้จะเต็มได้เลยนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ ไปเซ็นถึงหน้าบ้านสะดวกสบายนะครับ หรือนะครับ จะมาเซ็นที่บริษัทก็ได้ มาดูรถทดลองขับ ถูกใจค่อยจองนะครับ แต่ถ้าถูกใจในคลิปนี้จองได้เลย บอกเลยว่าการันตีให้เลยรถสวยตรงปกแน่นอนนะครับแม็กนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นลายใบพัดแบบนี้สวยๆงามๆนะครับ แบบนี้สวยลงตัวยางกู๊ดเยียนะครับ ยางกู๊ดเยียนะครับ เป็นยางคุณภาพอันดับต้นๆอยู่แล้วหนาๆนุ่มๆขับสบายขับนิ่ม ไม่มีเสียงกวนใจเวลาขับรถนะครับ หนาๆดอกเหลือเยอะเลยซุ้มล้อปงล้อสภาพเดิมนะครับโช้คเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีเสียงออสแอนแอนใดๆทั้งสิ้นนะครับรถเช็คให้หมดทุกอย่างนะครับ และข้อดีคือกระจกเดิมแท้ทั้งหมดเลยโตโยต้า เก็บเสียงอย่างดีนะครับ กระจกแบบนี้นะครับ รถปี 19 นะครับ เครื่อง 1.5 ด้วยนะครับด้วย body ที่ไม่หนักมากนะครับ body เบา เครื่อง 1.5 เป็นรถเก๋งขนาดกลางที่ขับคล่องตัวนะครับ ในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะครับ กระจกไฟฟ้ามีให้ครบนะครับ เป็นไฟฟ้านะไม่ใช่พับมือนะครับย้ำว่าไฟฟ้า ฟิล์มรอบคัน 60 ติดให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมระบบ auto alarm นะครับ ป้องกันการโจรกรรมนะครับ มีมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ หูจับนะครับ บอกเลยว่าเนียนตาเป็นโทนเดียวกับตัวรถแบบนี้ สวยๆ โดดเด่นนะครับ บอกเลยว่ามีการเพิ่มเล่นเอาเล็กมิตินะครับ ให้แบบว่ารถเนี่ยลู่ลมเนาะก็ เวลาขับขี่เนี่ยมันจะพุ่งเนาะก็แบบว่าไม่ต้านลมนะครับไว้ง่าย ออกแบบมาได้ดีได้สวยเลยนะครับ เป็นรถที่เหมาะกับทุกคนนะครับ บอกเลย ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดีได้ทุกอายุทุกเพศทุกวัยจะซื้อให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานได้หมดเลยนะครับ เป็นรถที่ดีไซน์มาได้สวยน่าใช้สเปคน่าครบด้วยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ กล้องถอยมีมาให้พร้อมแบบนี้แล้วนะครับ กล้องถอยมีให้พร้อม เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้ 2 จุดซ้ายและขวานะครับ ไฟท้ายก็ใหม่ๆจริงๆแดงๆใสๆแบบนี้นะครับใต้ท้องช่วงล่างเดิมๆไม่ร้าวไม่แตกไม่มีโดนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ระบบไฟฟ้าระบบหมอกด้านหลังติดมาให้ครบนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ารถเนี่ยสวยงามสเปคนี้คุ้มแน่นอน และนะครับเบาะแถว 2 ด้านหลังห้องโดยสารนะครับ จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกตัว E ธรรมดาจะเป็นเบาะผ้าแต่นี่คือเบาะ หนังแบบนี้นะครับ และเป็นตัวรองท็อปด้วยนะครับ แต่สเปคเหมือนตัวท็อปเลยบอกเลยโคตรคุ้มนะครับโคตรคุ้มนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะเป็น open arch เดิมหมดเลยเห็นไหมครับนี่โครงสร้างเดิมครับแกะดูทุกจุดทุกอณูนะครับรถเดิมๆนะครับคัดมาให้แล้วนะครับ ดังนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ โครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับ กุญแจนะครับมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับ มาดูภายในนิดนึงนะครับสตาร์ทเลยนะครับ ไม่ต้องรอลีลานะครับ เครื่องพิสตาร์ทติดง่าย ขับง่ายๆขับคล่องตัวนะครับ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT ออโต้พร้อมเบรกมือมีมาให้ครบออปชั่นครบ และมีจอพร้อมกล้องด้านหลังนะครับ มีตาที่ 3 ให้ขับไม่เก่งไม่เป็นไรครับมีใบขับขี่ก็พอนะครับ ไม่มีไปสอบมานะครับ ไม่มีไปสอบมานะครับ หรือไม่มีก็ให้พ่อแม่ค้ำได้คนรู้จักค้ำได้นะครับ ที่เป็นญาติพี่น้องสายเลือดเดียวกันนะครับ กระจกไฟฟ้าแท็กเทียซีมีมาให้ครบนะครับ ที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้นะครับ ภายในเป็น two-tone แบบนี้นะครับ และเบาะนะคู่หน้านะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่เบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังรายละเอียดเอกลักษณ์นะครับ บอกเลยสวยลงตัวไม่ซ้ำใครนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขเดิมๆเลยนะครับ รถเพิ่งเข้าสภาพกิ๊บๆนะครับ ยังไม่ติดจองสนใจจับจองได้เลยนะครับเป็น open arch สวยเดิมเลยเห็นไหมนี่นะครับรถเดิมๆคัดมาให้แล้วนะครับ และไมล์แค่119,000 โลนะครับไมล์119,000 โลนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ นี่ป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่เลยนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ ก่อนลูกค้าจะเอารถเรารถไปนะเดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้อีกหนึ่งรอบนะ จะเปลี่ยนของเหลวให้อีกหนึ่งรอบเช็ค QC ทุกอย่างระบบไฟนะครับ กองแอร์กองขางต่างเช็คให้หมดเลยนะครับ ต้องได้รถดีรถเดิมและสวยแบบที่รีวิวเท่านั้นนะครับ หัวตรงหัวน็อตเดิมๆนะโครงสร้างเดิมแน่นอนครับนี่สติ๊กเกอร์โตโยต้ามอเตอร์อยู่ครบไม่มีโดนชนครับฝาแก้มซ้ายขวาไม่มีโดนชนไม่มีแกะไม่มีไข ฝาเดิมแท้หมดเลย สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมสีอยู่ครบนะครับ เดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมๆเลยนะครับ สวยเดิมตรงปกนะครับ ใครสนใจนะ รีบทักรีบโทรมาหาได้เลยนะครับ จับจองได้เลยนะครับ รถสวยๆสเปคนี้บอกเลยคุ้มๆนะครับ เครื่องเดินเงียบปกตินะครับ ตัวเครื่องเป็น Dual VTI ด้วยนะครับ เครื่องใหญ่นะครับ 1.5 นะ 1,500 ซีซีบอกเลยว่าไปได้ทุกที่นะครับ บอกเลยไปได้ทุกที่นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ควรดูคือฝาท้ายนะครับ ดูฝาท้ายหน่อยว่าฝาท้ายเนี่ยเป็นยังไงโดนเลยหรือเปล่านะครับ ดูให้ครบนะครับ ถ้าดูฝาท้ายโอเคแล้วนะครับ ไม่โดนชนก็บอกเลยว่าอนุมัติซื้อได้นะครับ ก็ตัดสินใจได้เลย มาดูกันฝาท้ายนะครับ ฉนวนความร้อนความร้อนอยู่ครบนะครับ ฝาท้ายนะครับเดิมๆนะซีลต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ สี เสียงกังวานกังวานเท่ากันครับ เดิมๆนะครับ body ต่างๆเนี่ยเดิมหมดเลยรางนวงน้ำสภาพเดิมนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ซื้อรถกับเป้บอกเลยสบายใจได้นะครับ เป้เป็นช่างนะ เป็นช่างนะครับ ในการดูรถพวกนี้เนาะก็สกรีนรถให้ลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับโครงสร้างเดิมแท้นะครับ แกะดูทุกจุดนะครับ เป็น open arch สวยเดิมคมเลยนะครับ สภาพสวยใช้ได้นะครับยางอะไหล่อยู่ครบแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบและนะครับซีลบอโตถังเนี้ยอยู่ครบเช่นกันนะครับ โอเค ครบเลยสวยเลยนะครับ คุ้มแน่นอน ตอนนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญเช่นกันเดิมนะครับ สีต่างเดิมครบหมดเลยโอเค ใช้ได้นะครับ คานต่างๆท้ายต่างๆไม่มีโดนเป็น open arch สวยเดิมอยู่ครบเลยนะครับคันนี้ไม่มีโดนชนใครสนใจทักมา 0947894848 นะครับวีออสสวยๆนะครับ คัดให้แล้วนะครับ คุ้มๆ ของแถมเพียบนะครับซื้อกับเป้เท่านั้น vios นะครับ vios ยาริสอัลติส มีให้ที่นี่นะครับ บอกเลย มาซื้อรถที่นี่ครับได้รถเอาไปใช้จบๆแน่นอน คันนี้จะแถมกล้องหลังให้ด้วย เอ้ยกล้องหลังแถมให้จะแถมกล้องหน้าให้อีกรอบหนึ่งนะครับ กล้องหน้าไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมจะแถมให้นะครับ ตัวมิดตัวรองท็อปออปชั่นคุ้มนะครับ ผ่อนแค่ 6,300 บาท ราคาเต็มคือ 369,000 ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้เลย ขอรายได้ 14,000 15,000 ขึ้นไป พนักงานบริษัทราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ ได้หมดเลย มีไฟแนนซ์วิ่งเส้นถึงหน้าบ้านสนใจรีบทักรีบโทรคันนี้บอกเลยยังโสดยังว่างนะครับ ผมบอกเลยว่าคัดแต่รถสวยเกรด A ให้แบบนี้เท่านั้นอยากรถสวยไว้ใจได้ซื้อกับเป้เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเป้ดูแลดุจญาติมิตรนะครับ บอกเลยแกเป็นกันเองที่สุดแล้วนะครับ สนใจคันนี้ทักมาโทรมาวันนี้เป้ขอตัว FC ท่านลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้ฝาก vios ตัวมิดตัวรองท็อปเป็นหนึ่งในดวงใจของพี่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ